เลิกทำครัวได้แล้ว รีบๆหน่อยออกไป
แม่ แม่เป็นแม่แท้ๆของหนูนะคะ แม่จะยอมให้หนูอะแต่งงานกับผู้ชายที่นอนป่วยติดเตียงได้ยังไงล่ะคะแม่
ไม่ต้องมาบ่น แกรู้ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้คนที่นอนป่วยติดเตียง ฉันจะได้ของดีๆแบบนี้ ค่าสินสอดต้อง5 ล้าน
ลูกผู้หญิงอย่างพี่ แม่เลี้ยงมาก็เพื่อจะขายให้ได้ราคาดีๆไม่ใช่หรือไง รีบแต่งออกไปเถอะนะ
ไปได้แล้ว
แม่ แม่ ในที่สุด ฉันก็หลุดพ้นจากบ้านหลังนี้สักที บ้านที่มีแม่โคตรลำเอียง น้องชายที่ไม่เอาไหน คอยสูบเลือดสูบเนื้อฉันมาทั้งชีวิต ถึงแม้ว่าฉันจะต้องแต่งงานกับเจ้าชายนิทรา แต่ฉันคิดว่า ฉันจะต้องมีความสุขกว่าอยู่บ้านหลังนี้แน่นอน สวัสดีค่ะ ฉันเป็นภรรยาของคุณนะคะ ถ้างั้นฉันขอแนะนำตัวเลยนะคะ ฉันซีค่ะ
หนูจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
รบกวนหนูหน่อยนะจ๊ะ พอดีแม่ไปดูดวงมา หมอดูเขาบอกว่า ถ้าฟู่อะ เขามีภรรยาเขาจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง แต่แม่รับปากนะ ว่าถ้าภายใน1 ปีอะถ้าลูกชายแม่เขาไม่ฟื้นขึ้นมา แม่ก็จะไม่รบกวนหนูหรอกจ้ะ
คุณแม่คะ คุณแม่พูดอะไรแบบนั้นเหรอคะ ในเมื่อหนูย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว นั่นก็หมายความว่า หนูเป็นคนในครอบครัวนี้แล้วนะคะ ยังไงหนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะ จริงๆนะคะ
หนูนี่ดีจริงๆเลยนะจ๊ะ แต่แม่ไม่เอาเปรียบหนูหรอกจ้ะ ฮัลโหล เลขานัดเหรอ เดี๋ยวเธอช่วยโอนพูลวิลล่าที่อยู่ที่เชียงใหม่อ่ะให้ไปเป็นชื่อซีเลยนะ อ๋อแล้วก็ยังมีตึกแถวนิมมานทั้งหมดด้วยล่ะ อย่าลืมนะ โอเค
ที่รัก คุณรีบฟื้นขึ้นมานะคะ
เธอนี่เป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตาจริงเลยนะ หนูจ๊ะ สร้อยไข่มุกเส้นเนี้ย เป็นสร้อยที่ตกทอดมาจากตระกูลของฉันนานมากแล้วนะ ฉันขอมอบให้กับลูกสะใภ้ของฉันนะจ๊ะ มา เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
อืม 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 คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่คุณเนี่ยให้เงินฉันมาเยอะมากเลย ฉันสัญญาว่าฉันเนี่ยจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลย คุณ พระเอกกับนางเอกมันจะกันแล้ว
โหซี นี่เธอดูแลฟู่จนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ย
เออ ค่ะ เออไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูเต็มใจค่ะ
โอ้โหแล้วดูนี่สิเนี่ย ดูหน้าตาสิอดหลับอดนอนจนหน้าตาซีดเซียวไปหมดแล้วเนี่ย เออเมื่อวานแม่ไปห้างมานะ แม่ก็เลยซื้อกระเป๋ากับรองเท้ามาให้หนูด้วยจ้ะ ซี นี่บัตรเครดิตนะ ในบัตรเนี้ยมีวงเงินอยู่5 ล้านบาท ถ้าหนูอยากจะได้อะไรอยากจะซื้ออะไรอ่ะเต็มที่เลยนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณ ฉันก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตดีๆแบบนี้ แต่จะว่าไป ก็ไม่เสียหายนี่ เป็นสามีภรรยากัน จะว่าไป จมูกสามีของเรา ก็โด่งเหมือนกันนะเนี่ย
ดูตรงสิแม่
แม่กับน้องมาได้ไงคะ
ก็น้องแกกำลังจะแต่งงานไง ในฐานะที่แกเป็นพี่สาว แกก็ต้องซื้อบ้าน ซื้อรถให้น้องชายแก
แล้วเมียผมก็ยังบอกอีกนะ ว่าอย่างน้อยต้องเป็น BM Series 3 เท่านั้น
ส่วนบ้านก็ ราคาไม่ต่ำกว่า10 ล้าน
แม่เลิกฝันได้แล้วนะคะ หนูไม่มีเงินเยอะให้แม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
แกไม่ต้องมาโกหกฉันเลยนะไอ้สร้อยเนี่ย ฉันรู้นะ ราคามันไม่ใช่ถูกๆ
เส้นนี้ไม่ได้นะคะแม่
เอามานี่
นี่แกทำอะไรอ่ะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไม พี่มองหน้าผมทำไม จะหาว่าผมรังแกพี่งั้นเหรอ ใช่ ผมรังแกพี่ แล้วพี่จะทำไม
น่าเสียดายเนาะ แต่งงานกับลูกมหาเศรษฐีแต่เขาดัน นอนป่วยติดเตียงเป็นเจ้าชายนิทรา ไม่สามารถลุกขึ้นมาปกป้องแกได้
ใครบอก ว่าผมปกป้องเธอไม่ได้
คุณฟื้น แล้ว
ใครกล้ารังแกภรรยาผม ผมไม่มีวันให้มันอยู่อย่างสงบสุขได้แน่
ทุกคน วันนี้ทางสำนักงานใหญ่จะส่งคนมาตรวจสอบมาตรฐานและความเรียบร้อยของร้านเรา ช่วยกันรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยให้ดีด้วยล่ะ
เดี๋ยวผมเอาเมนูมาให้นะครับ
นี่ แกมานี่สิ นี่แกไม่รู้เหรอว่าทางสำนักงานใหญ่จะส่งคนมาตรวจสอบมาตรฐานของร้านเรา แล้วทำไมแกถึงปล่อยไอ้กรรมกรสกปรกคนนั้นเข้ามาในร้านเราได้ มันเสียภาพพจน์ของเราแกรู้ไหม
คนที่เข้ามาในร้านก็ถือว่าเป็นลูกค้าของเราทุกคนไม่ใช่เหรอครับ
แกดูสภาพมันสิ น้ำหน้าอย่างเนี้ยจะมีปัญญาจ่ายไหม คุณลูกค้าครับ ทางหน้าร้านมีบริการน้ำดื่มฟรีอยู่นะครับ ที่ตรงนี้เป็นที่สำหรับลูกค้าใช้รับประทานอาหารครับ
คือว่าผม
สวัสดีค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวแกรีบจัดการไอ้สกปรกคนนี้ออกไปจากร้านให้ไวที่สุดเลยนะ
ครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้า ผมเป็นผู้จัดการร้านที่นี่ คุณลูกค้ามีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
ผมขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นน้ำอุณหภูมิปกติ ส่วนนี้คือน้ำเย็น และผมได้เตรียมน้ำแข็งมาไว้ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการเติมน้ำแข็งไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับความใส่ใจ
ไม่เป็นไรครับ งานบริการคืองานของเราอยู่แล้ว เราบริการลูกค้าทุกระดับ ไม่ว่าลูกค้าจะมาในร้านเราในฐานะไหน เราก็จะบริการในระดับเดียวกันหมดครับ
เออคุณครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมขอตัวสักครู่นะครับ มีอะไรไอ้กรรมกร
เออ คือว่า ผมอยากจะสั่งอาหารหน่อยครับ
บอส เดี๋ยวแกไปสั่งข้าวผัดไข่จานหนึ่งนะเอามาให้มัน
ได้ นี่คุณครับ ผมอยากจะสั่งอาหารเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
นี่ อาหารที่ถูกที่สุดในร้านนี้คือข้าวผัดไข่ อาหารอย่างอื่นฉันว่าแกไม่มีปัญญาจ่ายหรอก ไอ้พวกมาขอกินฟรีฉันเจอมาเยอะแล้ว ฉันว่าแกอย่ามาเรื่องมากให้มันมากไปกว่านี้เลย
น้องครับ
คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อพอดีผมอยากขอน้ำเปล่าอีกแก้วหนึ่งครับ
ได้ครับ
น้ำเปล่าไม่คิดเงินใช่ไหมครับ
ไม่คิดเงินครับคุณลูกค้าแล้วน้ำเปล่าของเรายังเป็นน้ำแร่ธรรมชาติด้วยนะครับไม่ใช่แค่น้ำนะครับ ผักที่ทางร้านเราใช้ก็เป็นผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ คุณลูกค้าสนใจสั่งอาหารสักจานไหมครับ
คุณครับ
ยังไม่ดีกว่าครับ
ของหวานร้านเราก็มีนะครับ
คุณครับ
ทางร้านเรามีของหวานให้ลูกค้าชิมฟรีด้วยนะครับสนใจไหมครับ
คุณครับ เหมือนว่าลูกค้าตัวนั้นน่ะเขากำลังเรียกคุณอยู่นะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ อะไรของแกอีก
คือว่า ผมขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
นี่ วันนี้ที่ฉันใจดีให้แกมานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะทางสาขาใหญ่จะเข้ามาตรวจสอบร้าน ฉันให้แกกินข้าวฟรีแกก็กินเงียบๆไปสิ กินเสร็จแล้วก็รีบออกจากร้านฉันไปซะ แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีกเข้าใจไหม
แต่ว่า
ไม่มีตุ่มมีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ทราบว่า คุณพอใจกับการบริการของทางร้านไหมครับ แล้วผลการตรวจสอบร้านผ่านไหมครับ
ผลตรวจอะไรครับ
ผมรู้นะครับ ว่าคุณคือคนจากสำนักงานใหญ่ที่ส่งมาตรวจสอบร้านผม ยังไงซะก็อย่าลืมให้คะแนนเต็มกับร้านผมด้วยนะครับ
ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วครับ ผมไม่ใช่คนบริษัทคุณนะครับ
ไม่เอานะคุณอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยครับ ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้ว ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร
ผมไงล่ะ
ผมไม่แหละครับ
ที่แท้ก็เป็นคุณนี่เองครับ
ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ต้องแจ้งกับคุณว่า ทางร้านของคุณไม่ผ่านมาตรฐานการบริการของเรา และทางร้านของคุณต้องปิดชั่วคราวครับ เพื่อปรับปรุงและอบรมเกี่ยวกับการบริการของพนักงาน
คุณครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ วันนี้ผมผิดพลาดเองครับ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ผมจะรายงานเรื่องนี้ให้กับสำนักงานใหญ่ คุณไปอธิบายเองก็แล้วกัน
คุณครับ ฟังผมก่อนนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
คุณครับ ทางนี้หน่อยครับ ผมขอเติมน้ำแข็งนะครับ
แต่งตัวก็ดี แต่มีเงินกินแค่น้ำเปล่า จะสร้างภาพไปถึงไหน
ก็คุณเป็นคนบอกผมเองนี่ครับว่าน้ำที่ร้านคุณเนี่ยเติมฟรี
แกนี่มันหน้าด้านจริงๆนะ สั่งกินแต่น้ำเปล่า นี่แกจะกินแค่น้ำเปล่าแล้วก็ไปสินะ นี่ร้านอาหารนะ ไม่ใช่โรงทาน
นี่คุณ
ถ้าไม่มีเงินก็ออกจากร้านไป ร้านนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างแก ไป ไปสิ ไป
ออกมา
ใส่หัวออกไปเลยนะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานเป็นอะไรไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้ คุณเรียกเขาว่าอะไรนะครับ
ท่านประธาน คุณฟู่เป็นประธานบริษัทพี่น้องกัน ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของร้านอาหารที่คุณกำลังทำงานอยู่
ท่าน ประธาน
ในเมื่อคุณทำงานในร้านอาหารของเรา คุณก็ต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุด ไม่ว่าลูกค้าเขาจะเข้ามาในสภาพไหน แต่งตัวยังไง ผมว่า ไม่ใช่สาขานี้หรอกที่ต้องปิดปรับปรุง แต่เป็นคุณต่างหากล่ะที่ต้องปรับปรุง
แสดงว่าผมจะโดนพักงานเหรอครับ
ผมไล่คุณออก อยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณฟู่
มาได้ไงครับ
แต่นี่คุณกำลังทำอะไร คุณเอาอะไรให้น้องเขาดื่ม
นี่มันแก้วเหล้านะครับ ในแก้วก็ต้องเป็นเหล้าสิ
เหล้าอย่างนั้นเหรอ งั้น คุณดื่มให้ผมดูสิ
เจ้านายเรียกฉันมา มีธุระอะไรเหรอคะ
ถ้าไม่มีธุระ เรียกเธอมาไม่ได้หรอจ๊ะ
คุณแม็กก็
อืม วันนี้มีเด็กฝึกงานมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ เจ้านายสนใจเด็กฝึกงานเหรอคะ
วันนี้ผมมีนัดกับลูกค้ารายใหญ่ เดี๋ยวคุณไปจัดการให้ผมหน่อยนะ
ได้สิคะเดี๋ยวฉันจัดการให้ นี่เธอ วันเนี้ยเจ้านายมีนัดเลี้ยงกับลูกค้ารายใหญ่ ตอนเที่ยงเจอกันที่ภัตตาคารตูลู่อย่าสายล่ะ
เออพี่คะ พอดีว่าหนูดื่มไม่เป็นนะคะ เปลี่ยนให้คนอื่นไปแทนได้ไหมคะ
นี่เธอพูดอะไรออกมา เธอรู้ตัวไหมมีแต่คนแย่งกันอยากไป อย่าทำตัวให้มันเรื่องมากนักหน่อยเลย ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอเลยนะ ทำตัวให้มันดีๆล่ะ
สา นี่คุณฟู่ ประธานบริษัทพี่น้องไทย ชนแก้วกับคุณฟู่หน่อยสิ
เจ้านายคะ หนูดื่มไม่เป็นค่ะ
ในห้องนี้ มีแต่ลูกค้า VIP ของผม หรือว่า คุณจะทำให้ผมขายขี้หน้าต่อลูกค้า VIP ของผม
แต่ว่าหนูดื่มไม่เป็นจริงๆนะคะ
น้องเขาดื่มไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องดื่มสิ ทำไมต้องทำให้น้องเขาลำบากใจด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ดื่มใช่ไหม ถ้าคุณไม่ดื่ม พรุ่งนี้กลับไปเก็บข้าวของแล้วกลับมหาลัยไปซะ ไม่ต้องมาฝึกงานที่บริษัทของผม ดูซิว่า ปีนี้คุณจะจบมหาลัยได้ยังไง
คุณฟู่คะ ขออนุญาตชนแก้วนะคะ
เยี่ยมเลย มาวันนี้มา นี่คุณบอส ประธานบริษัทพี่น้องกัน อันนี้เร็ว นี่คุณพี ประธานบริษัท PNK ชนแก้วเลย ส่วนคนนี้คงไม่ต้องแนะนำให้รู้จักนะ นี่ลูกปลา คนที่คอยสอนงานเธอไง ชนแก้วเลย
ผมว่ามื้อนี้เนี่ยเราพอแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีช่วงบ่ายเนี่ยยังมีประชุมอยู่ ยังไงก็ขอบคุณคุณแม็กมากนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณคุณฟู่และทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณนี่มันร้ายจริงๆนะคะ
เจ้านายคะ เจ้านายลืมสูตรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันกลับไปเอาให้นะคะ
อืมไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปเอาเอง
ค่ะ
สา สา ดื่มแก้วเร็ว สาเร็ว บอกให้อ้าปากเลย
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
คุณผู้ มาได้ไงครับ
กลับมาทำไมงั้นเหรอ แต่นี่คุณกำลังทำอะไร คุณเอาอะไรให้น้องเขาดื่ม
ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ครับ ก็แค่เหล้า นี่มันแก้วเหล้านะครับ ในแก้วก็ต้องเป็นเหล้าสิ
เหล้าอย่างนั้นเหรอ งั้น คุณดื่มให้ผมดูสิ
นี่ คุณพูดเรื่องอะไรครับ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่เข้าใจกัน นี่ ผมจะเอาเหล้าแก้วนี้ มอบให้กับฝั่งคุณ
คุณฟู่ครับ ผมผิดไปแล้วครับ ขอโอกาสผมสักครั้งนะครับ
ผิดไปแล้วงั้นเหรอ นี่คุณรู้ไหม ว่าคุณกำลังทำลายอนาคตคนคนหนึ่งอยู่ คุณแม็ก คุณเองก็มีลูกตั้งสองคน ถ้าวันหนึ่งลูกคุณโตขึ้น แล้วเจอคนทำแบบนี้กับลูกสาว คุณจะรู้สึกยังไง เท่าที่ผมดูนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่คุณทำอย่างนี้กับผู้หญิงใช่ไหม คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำลงไปในวันนี้ จะสารภาพอะไร คุณก็ไปสารภาพกับตำรวจแล้วกัน
คุณฟู่ครับ ผมขอร้องนะครับ ผมขอโทษ ขอโอกาสอีกแค่สักครั้งครั้งเดียวครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว